สวัสดีครับผม Bankgarmo เกม caster ผมใน cast เกม Roblox Map Enscrypted หรือว่า Roblox Inscryption นั่นเองครับผมนะก็เกม Inscryption ผมเพิ่งจะเล่นจบไปเป็นซีรีส์ครับผมนะถ้าเกิดใครติดตามผมมาก็จะรู้ แล้วก็ผมรู้ว่าใน Roblox มี map ของอันนี้ด้วยผมนะ ผมก็เลยสนใจอยากจะมาลองเล่นดูผมนะ ว่ามันเล่นยังไงหรืออะไรครับผมนะ Roblox Enscrypted If the game isn't start อันนี้ force reset โอเคอู้ตกใจหมดแทน <laughs> แล้วเราเล่นยังไงอะ นั่งเงี้ยเหรอแล้วก็เล่นเลย นั่งได้โอเค แล้วนั่นใคร ไอคน ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นใคร เป็น NPC หรือว่าผู้เล่น เพราะได้ข่าวว่าเกมนี้นี่เล่นกับผู้เล่นก็ได้ผมเนี่ย โอเค เรามาอยู่ในรังผึ้งเขาบอก รังผึ้งแต่ไปหมดเลยโอเค แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่น่ามั่นใจก็คือ B อ้าว your move โอเคแป๊บหนึ่งทีครับกูคิดก่อน อ่าฮะ แล้วก็ดูลุกอาราโอเค เอ็งเป็น NPC เหรอ ชื่อเอ็งเหมือนผู้เล่นไงชอบกลเอ็งเป็น NPC เหรอโอเค ถ้างั้นก็มาเริ่มกันเลยกันแล้วกัน Inscryption เรารู้กันผมนะเล่นยังไงโอเคผมจะลงตัวนี้แล้วผมสามารถ Satisfy เพื่อเรียกแมนตีสครับผมนะแล้วออกมาโจมตีทันทีนี่กฎของการได้เล่นก่อนผมนะคือตีฟรีหนึ่งที let's go ป้องแปง เย่ น่าจะ NPC ใช่ไหมเอง NPC เนาะ หรือผู้เล่นวะไม่แน่ใจ เพราะเห็นมันเดินไปเดินมาในแมปอยู่ในคนนี้ <laughs> ไม่รู้ใครผมนะและทั้งเซิร์ฟนี่เหมือนจะมีแค่2คน <laughs> ผมรู้มาเล่นกับผู้เล่นได้แต่ผมไม่แน่ใจว่านี่ผู้เล่นหรือ NPC แล้วไม่เล่นวะเนี่ยคิดหนักคิดนาน หรืออาจจะเป็นผู้เล่นก็ได้มั้ง นี่มาเล่นยังไม่รู้เลยว่าเล่นกับใคร <laughs> ผมไม่รู้เรื่องเลยผมนะดีว่ามันเป็นแบบ Inscryption เลยจะมาลองหน่อย คนชื่อ Biggie Sheet อะไรเนี่ยโอ้ลงมาแล้วลง B Satisfy เป็นโต๊ะแล้วก็ตบทันทีโอเค รู้สึกว่าเราจะไม่มี Squirrel นะSquirrel จะกลายเป็น B ครับผมเนี่ยซึ่งถ้าพูดตามตรงก็เก่งกว่า Squirrel อยู่ตัว B เนี่ย แต่ว่าเขาลงโต๊ดมาเลือด3ตี1ครับผมเนี่ยผมจะลงอะไรดีผมสามารถลงพอคีพายได้นะ ตีมาสะท้อนตีมาก็จะพอได้อยู่โอเคผมจะลงพอคีพายก็แล้วกัน เราจะลงนี้จากนั้นก็ Satisfy เพื่อเรียกพอคีพาย พอคีอ้าวกูลงผิดกูจะลงพอคีพายฟ้า ก งั้นเก็บไว้ก่อน แม่เมยจะลงพอคีไพ เผลอลงโมไปเฉยเลยโอ้ย จะลงพอคีพายตีไปหนึ่งจากนั้นก็สะท้อนอีกหนึ่งแล้วอีกรอบหนึ่งก็ตีอีกหนึ่งผมก็จะชนะมันได้ก่อนเว้ยเด้ยตุพลาด ก็ไม่เป็นไรตาหน้าค่อยว่ากันโมนี่ก็โอเคมันคอยป้องกันเราได้ผมนะแต่ผมเล่นพลาดแล้วแม่ง ตอนนี้เรามีโบน3อัน โอ้ลง B มาตีฟรีโอเคจะว่าไปเลือดมันดูยังไงอ๋อพอจะเห็นอยู่ เอา B มา เราก็จะลง B นั้นก็เลือกพอคีพายสักทีพอคีพายจะตี B ตายโอเคปั๊บ ตู้มเรียบร้อย เท่านี้เราก็จะมีพอคีพายแต่ว่าตอนนี้ผมหมดแล้วผมจะต้องจั่วก่อนด้านซ้ายก่อนด้านซ้ายก็จะเป็นการ์ดเก่งๆผมนะด้านขวาก็จะเป็น B ที่สามารถลงได้เลย เราต้องเลือกว่าเราจะหยิบการ์ดจากกองไหนผมนะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ค่อย โปร Inscryption นะก็อาจจะไปดูผมเล่นซีรีส์ Inscryption ก่อนค่อยมานี่ก็ได้ <laughs> ผมคงไม่อธิบายวิธีการเล่นมากน่าจะเข้าใจกัน โอเคจะเอาด้านซ้ายบ้างได้วูฟครับผมนะโอเคเป็นการ์ดที่ดี แต่ผมยังไม่ต้องรีบลง เขาลงพอคีพายมาผมตีไปมันก็จะท้อแล้วก็จะตายคู่ใช่ไหม ดังนั้นแทนที่จะตายคู่เราแซซิไฟ2ตัวนี้เลยก็ได้มั้ง เอาเลยดีกว่าไหม วูฟตี3โอเคงั้นผมเอาเลยปั๊บปั๊บแต่ที่จะตายเปล่ามาลงนี่แล้วตี life ฟรีดีกว่าโป้งเบส โดนหนักมากครับผมนะทำไงถ้าไม่หาอะไรมาป้องกันนี่ตายนะบอกให้ <laughs> เลือดเข้าเหลือเท่าไหร่เหลือ1ใช่ไหม turn ต่อไปผมเอา B มาแต่เดี๋ยวเขาจะได้ตีคืนไหมดังนั้นน่าจะไม่ตาย ตีข้ามมา3โอเค ผมก็จะลง B ด้วยเลยก็แล้วกัน B จะตีทะลุ B มันมีบินมันจะไม่ตีโดนในพวกนี้อยู่แล้ว ดังนั้นผมจะเอา B มาตรงนี้เพื่อตีฟรีไปด้วย damage ผมจะเหนือกว่าผมทำตี4เอ้าไม่ยังไม่ชนะมันมี B กันอยู่รอบนี้ โอเคปั๊บ เราจะได้แค่2ครับผมนะแต่ว่าเรากดดันให้ฝั่งนู้นต้องมาป้องกันเรื่อยๆครับผมนะเพราะว่าผมมีตัวที่พลังโจมตีสูงกว่า เขาจะทำยังไง เลือดกลับมาเหลือเท่าไหร่1ใช่ไหมเหลือ1อีกครั้ง เอา B มาตีจะทำ damage แข่งกับตัวอย่างเดียวเลยเว้ย ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวขอดูอีกที ตอนนี้ก็เป็น4ซึ่งผมก็ชนะได้แล้วนี่ แพ้แล้วเนี่ย <laughs> แล้วก็ลงนี้มา B จะตีทะลุบูฟตี3ผมชนะครับผมเนี่ย ชนะได้อะไรปะ <laughs> เรียบร้อยอ๋อ2ชีวิตโอเค Good play กลับมาที่ตรงกลางต่อจั่วการ์ดใหม่โอเค ถึงเวลา comeback ของฉันแล้ว จริงเหรอเอ็ง NPC หรือผู้เล่นวะ <laughs> มันพูดเหมือนมันเป็นผู้เล่นเลย อ่ะตาคนนู้นอยู่ใช่ไหมโอเค เรามีการ์ด black แล้วมันเลื่อนไม่ได้ <laughs> ฝั่งนู้นมายังเลื่อนดูการ์ดตัวเองไม่ได้ แล้วมี Black Ghost ครับผมนะ ซึ่งสามารถ Sacrifice ตัวเดียวได้ 3 เลือดถือว่าโอเค เล่นเดบิกกี้ชีส come on man ตาเขาเนาะคิดหนัก จะแพ้2รอบติด <laughs> จะมาดวลผมซึ่งพิชิต Inscryption มาแล้วนั่นแหละ แต่ว่า deck ที่มีให้เล่นตอนนี้ก็มีแค่ deck เผ่าสัตว์ของเลชีใช่ไหม ไม่มีพวก deck กระดูกหรือ deck อะไรลงแต่ B จริงๆเว้ย คิดไม่ออกจะลง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตกกระจายเปิดมา ตีทีเดียวแตกก็เกินไปอัลฟาใช้ bone นะผมนะ ซึ่งตัวใช้ bone จะดี เพราะว่าเราไม่ต้องเสีย Sacrifice แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวที่รู้สึกว่าจะเป็นสายที่จะช่วย support เพื่อน มันดูความสามารถได้ไหม เหมือนจะไม่ได้ <laughs> คือต้องรู้ ถ้าไม่รู้นี่ก็จะงงนิดนึง เรามี B แล้วผมก็จะจั่ว จั่วก่อนใช่ไหม จั่วมาแล้วเหรอ อ้าว เล่นเลยเหรอ อ้าว ไม่ได้จั่ว อ๋อโอเค <laughs> เดี๋ยวได้จั่วก่อน แล้วก็ลงเนี้ยผมนะ มี B 2จะเรียก อัลฟาลงตรงไหน ลงตรงนี้ก็ได้ ปั๊บ อัลฟาความสามารถพิเศษคือ support เพื่อนด้านข้างครับผมเนี่ย ทำให้เพื่อนผมนี่พลัง แล้วก็เปลี่ยนเป็น adder ตี B ก็ได้นะ แต่ไม่จำเป็น B จะตีทะลุเข้าไป ก็3แล้ว มันก็ยังไม่ตายอยู่ดี เรา Sacrifice เรียก adder อันหนึ่งเดียว แล้วจัดการ B ฝั่งตรงข้าม แต่เดี๋ยวก็คิดว่าคงจะเรียก B ออกมาต่อ ดังนั้นเรียกไปแบบเปล่าประโยชน์ มันก็ตีเราไม่ได้เนาะ ตีเถอะ ตอนนี้ได้เปรียบอยู่โขเลย จะอะไรมาก โห นะ ถ้ามันจะลงแต่ B แบบนี้ไม่คิดจะลงการ์ดอย่างอื่นนี่ก็เข้าทางผมเนี่ย เล่นมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าคนเล่น PC แต่ว่าฉากอะไรนี่สวยนะ แล้วก็เข้าใจทำตาช่างครับผมเนี่ยแปลที่ครีเอทีฟดี <laughs> ชั่วไปนี่ไง อันนี้อะไร กล่องอะไรเปิดไม่ได้นึกว่าเปิดได้ <laughs> กดดูความสามารถก็ไม่ได้ด้วยเนี่ย คือต้องรู้เนี่ย ไม่รู้นี่งงเลยเนี่ย แนะนำให้ไปเล่นหรือว่าไปดูผม cast Inscryption ก่อนดูกฎกับผมนะ ก่อนที่จะมาเล่น map นี้ <laughs> จะได้รู้ว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง ลงบีอีกแล้วโอ้ Satisfy โอ้ Satisfy เอาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เท่าไหร่ damage วะเนี่ยแรงมากโอเคอุ้ยนี่ว่าจะตายเลย ได้อูลูยูริครับผมนะ ตัวที่ เป็นหนึ่งในตัวที่แรงที่สุดและเลือดเยอะที่สุดครับผมนะ ประเด็นคือมันใช้การเรียกที่ค่อนข้างจะเยอะมาก Kingfisher ตอนนี้มันเริ่มเยอะแล้วแล้วก็คือผมต้องเริ่มฆ่ามันแหละ พอจะลงอูลูยูริได้ผมจะ Satisfy B เพื่อเรียก Black Ghost ตอนนี้ Black Ghost มีพลัง แล้วผมก็สามารถ Satisfy Black Ghost เพื่อลงอูลูยูริ หรือจะรอก่อนดี Adder ก็ได้ Kingfisher มันมีตัวสายบินข้ามเยอะมากมันจะอาศัยตีผมฟรีไปเรื่อย คือผมถ้าเกิดว่าผมมามัวแต่ตีพวกนี้เดี๋ยวมันจะตีฟรีไปเรื่อยแล้วผมไม่ได้ทำ damage เข้าตัวมันก็จะแพ้ได้ จะ Satisfy เรียกอูลูยูริเลยไหม เรียกเลยไหม เราจะ Satisfy Black Ghost นะผมเนี่ยจากนั้นก็ Alpha เพื่อเรียก Ultimate อูลายูริ turn หน้ามันตาย โป้ง โป้ง turn หน้าถ้าหาอะไรกันไม่ได้มันตาย อุ้ยตายเหรออุ้ยวะ อ๋อมันตีทะลุอ๋อ ผมว่าอันนี้มันนับ damage ทะลุด้วยแน่เลย ในเกมหลักไม่มีนะ ในเกมหลักนี่เขาไม่นับ damage ทะลุตีเท่าไหร่เท่านั้นแต่รู้สึกว่าเกมนี้จะนับ damage ทะลุ damage ที่เหลือคือเข้า life <laughs> ผมไม่รู้ว่าเขาจะนับแบบนั้น ตายห่าเลยเอาเฮ้ย แล้วตูนั่งเฉยๆขยับได้ไหมขยับไม่ได้อ้าวอยู่ก็ติด bug นั่งนิ่งตูขยับได้ไหมเนี่ย ทำไมกูนั่งนิ่งน่าชนะแล้วไม่สามารถขยับได้ทำไมฟะ จะไปดูว่าห้องนั้นคืออะไร กูขยับไม่ได้กูนั่งติดนิ่งมากขยับไม่ได้ <laughs> ทำไม <laughs> นอเกิดอะไรขึ้นอ๋อแล้วเข้าใหม่ครับผมเนี่ย มันมีแค่2คนต่อครั้งจริงเนี่ย คือผมลองสำรวจได้ไหมเนี่ยในนี้มีอะไร Disable outside detail คืออะไรอ่ะ อ๋อปิดประตู ผมว่ามันน่าจะมีแค่เล่นกับคนอื่นอยู่ป่ะ ลงโมเหรอโอเค ชั่วไปรอบนี้ไม่มี B นะมี Squirrel ผมนะรู้สึกว่าจะมีหลาย map โอเคอยู่ ถ้างั้นผมก็จะลง Squirrel ก็แล้วกันมันลงโมใช่ไหม ลง Squirrel จากนั้นก็ได้สโต๊ดอ่ะสโต๊ดนี่ถือว่าโอเคเลยนะผมจะลงสโต๊ดก็แล้วกัน ลงสโต๊ดเย่ bad play เราไม่ต้องมาบ่นมากตีเลย อ๋อมันจะไปกันลืมไปโมจะกัน ลงโมใน turn แรกที่ถือว่าฉลาดครับผมเนี่ย เพื่อเอามาป้องกันไว้ก่อน ก่อนที่ตัวเองจะลงการ์ดมาโจมตีเราแต่ไม่เป็นไร รอบต่อไปผมมีตัวเลือกพอคีพายไม่ก็สเปโร่ มัน sac ลงพอคีพายเหรอ น่าสนใจ แต่ว่าผมจะไปแล้วผมเนี่ย ผมว่ามันพลาดตรง sac โมโมควรจะเก็บไว้ป้องกันจนกว่ามันจะตายดีกว่าการที่เขารีบ sac โมไปแบบนั้นทำให้มันไม่มี monster มารับเท้าได้มากกว่านั้น ผมก็จะลงพอคีพายของผมเองก็แล้วกันเพื่อการตีฟรีให้เองมีชีวิตอยู่ไม่ต้องหรอก <laughs> ตีทะลุกับผมเนี่ยรอบต่อไปพอคีพายจะตีสโต๊ตายแต่ก็เรื่องของมัน รอบต่อไปว่าจะลงสเปโร่ แต่ณตอนนี้ผมคุมเกม จำนวนมอนเยอะกว่า ไอ้แบบนี้ก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นกับแค่บอทไงเราเล่นกับผู้คนเราไม่รู้ว่าการ์ดในมือเขาคืออะไร ทุกทีนี่เล่นแต่กับบอทคือเราจะรู้ว่าการ์ดในมือใบต่อไปคืออะไรแต่นี่คือเราไม่รู้ผมเนี่ย ลง Squirrel มากันเหรอ ความพยายามเนาะ ผมจะลงสเปโร่เลยกัน เน้นโจมตีเข้าไปเรื่อยๆถ้าฝั่งนั้นไม่คิดจะโต้มาผมจะตีกดดันไปเรื่อยก็แล้วกัน แต่เขาลง Squirrel มากันนี่คือเป็นอะไรที่แย่มากนะ Squirrel เป็นสิ่งที่มีค่ามาก ถ้ามาป้องกันอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้อะไรกลับคืนเลยคือเราจะเสียตัวบูชายันไปฟรีหนึ่งตัว ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ปล่อยเลยถ้าเป็นผมนะผมจะปล่อยให้โดนตีเข้าแล้วก็เอาไว้ Satisfy ตัวเทพๆมาดีกว่า Satisfy เอาแมนติสวางจุดนั้นไปที่แย่มากครับผมนะ เฮ้ยเพราะว่าแมนติสจะตีได้2ช่องการที่วางจุดนั้นทำให้แมนติสตีได้แค่ช่องเดียว เป็นอะไรที่พลาดมากนะ แต่ว่าผมจะจั่วเอา Squirrel ก่อน Squirrel ผมจะยังไม่ลงก็ได้ผมจะเก็บ Squirrel ไว้บนมือแล้วก็ตาหน้าค่อยเอาด้านซ้ายแล้วก็ลุ้นว่าจะได้ตัวบูชายัน1ตัว ตอนนี้เราตีฟรีไปก่อนไม่ต้องรีบ ลงแมนติสตรงนั้นคือพลาดมาก <laughs> น่าจะลงสักตรงกลางเนี่ยตีโดนสเปโร่แล้วก็ตีโดน life ฟรีด้วย2รอบสเปโร่มันก็จะตายเขาจะได้เปรียบขึ้นมา พลาดนะ แปลว่าไม่ได้เล่นเกมตัวจริงใช่ไหม <laughs> จะมาสู้ผมซึ่งเล่นจบไปแล้วได้อย่างไรอ่ะ เอา Squirrel มาลงบูชายันทำอะไร what the fuck ลงอะไรรัวขนาดนั้นวะเนี่ยมันสิ้นเปลืองเนี่ย <laughs> เหมือนแซกม่วงไงชอบกล โอ้เลือดเหลือเท่าไหร่3ผมชนะแล้วผมเอาชนะเลยแล้วกันนะ ลง Squirrel ตัวนี้แล้วก็บูชายัน monster 3ตัวเรียกกริซซี่ตีเข้า life point ปุ้ม life point หมด The end อ๋อลืมไปมันมี2 life กูลืมเนี้ย กูชอบลืมชิบหายเลยแฮน แต่ไม่เป็นไรเรามีกริซซี่เราได้เปรียบ Time for my comeback comeback ให้ได้กันแล้วกัน ตู้ลืมมันมี2ชีวิตเราจะมีคนละ2ชีวิต แต่ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะแก้ไขอะไรได้ตอนนี้โอ้ ได้ smoke เหรอ เขามี Greater Smoke ด้วยแต่มันค่อนข้างเก่งเลยนะ แต่ว่าเอามาตีตรงนั้นแค่นั้นแหละโอเคตาผมรอบนี้ไม่ได้จั่วเนาะ อันนี้คือจะสร้างกองเพลิงรอบตัวซึ่งไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่2ด้วยค่อนข้างเปลือง ตอส เราสามารถลงตอสได้จะลง Squirrel แล้วก็ Satisfy เรียกตอส เฮ้ยเดี๋ยวนะ Mantis จะตีเราด้วยโอ้ แต่ก็แค่ตอดไปเรื่อยเพราะว่าไม่กี่ turn ก็ตายแล้ว ปล่อยมันตอดไป Mantis ต่อได้เทียหนึ่ง ตูมแล้วก็นั่นทะลุใช่ไหมใช่ครับผมนะ เรารู้กันแล้วว่าถ้าเกิดว่าตี แล้วมีพลังเหลือก็จะทะลุเข้า life โดยตรงไอการทะลุเข้า life โดยตรงนี่ต้องมานั่งคำนวณใหม่เลยนะ <laughs> เพราะไม่เคยเจอมาก่อนในที่พลังเหลือแล้วทะลุเข้า life โดยตรงมันมีแต่พลังเหลือแล้วไปโดนตัวหลังซึ่งอันนี้มันไม่มีตัวหลังไงปกติเราจะมี2ช่องใช่ไหมช่องที่เต็มตัวช่องด้านหน้า อันนี้คือไม่มีช่องเต็มตัวคือมันจะทะลุเข้า life เลยถ้าเกิดว่านั่นเหลืออยู่ ก็ make sense นะ อัลฟามา Satisfy ไม่ Satisfy อะไรแย่วะเนี่ย อุ้ยแต่กริซซี่ผมจะตายแล้วเอาเรื่องเหมือนกันเนี่ย โอเคตอนนี้สถานการณ์ Squirrel แล้วในมือเรามี Adder เดี๋ยวผมจะ sac Toad เอา Adder มาตี เพราะว่าโต๊ดจะตีไม่ตายแต่ถ้าเกิดเราแปลงไป Adder เดี๋ยว ไม่ Adder มัน2มันไม่ได้หรอกงั้นผมต้องเอา Squirrel มาถ้างั้น มันจะดีไหม เอา Adder มา หรือจะทำอย่างอื่นได้ ไม่มีมามันก็มีแค่ตีหนึ่งฮะ ก็ไป Bullfrog ก็ได้ buff ผมต้องฆ่าอัลฟาว่ะ ฆ่าเดี๋ยว เอานี้แล้วก็ปึ๊บปึ๊บเรียก Adder ฆ่าอัลฟาเพื่อให้ Bullfrog ได้ buff แล้วก็เอา Squirrel มากันก็คือเข้าทางผมนะกริซซี่ตีทะลุ โป้ม โดยกฎนี้ทำให้กริซซี่ได้เปรียบมากแต่ว่ากริซซี่ผมจะตายโดย Mantis ตบ เอ้ยเดี๋ยวแล้ว Bullfrog ทำไมยังได้ buff 2ไอ้นั่นมันตายไปแล้วทำไมมันยังเป็น2อีกอะ ทำไมพลังโจมตีมัน2อยู่ เฮ้ย เกม bug มาเนี่ย <laughs> ไอตัว buff ก็คือตัวเมื่อกี้กูตีตายไปแล้วทำไมมันขึ้นถาวรเลย buff ที่มันได้คือขึ้นถาวรเลยวะเฮ้ยโกงนะทั้งนั้นเนี่ย ตอนนี้สถานการณ์ผมจะเริ่มแย่แล้วผมเนี่ยผมต้องไปตีแมนติดบ้างแล้ว ตอนนี้สถานการณ์เริ่มแย่ แล้วมันลงการ์ดรัวมากเลยนะหลายใบโคตรไม่เอาการ์ดมาจากไหนดูๆๆๆมันสับไปสับมาสับไปแบบมึงมีการ์ดกี่ใบบนมือวะเฮ้ย <laughs> เยอะไปไหมเอาด้านซ้ายมาอู้รัตเทรเลอร์ การ์ดที่ใช้กระดูกครับผมนะไปได้สวยเอ้าชนะดิทั้งนั้นน่ะ ลงนี้อีกลาก่อนหนูป้างทะลุป้างป้าง เกม มันคนหรือ NPC ทำไม การ์ดมันเยอะมากมันแบบลงบ๊บบ๊บบ๊บ what the fuck Good game จ้ะ โอ้ ชนะแล้วตายด้วย <laughs> ชนะแล้วตายโอเค แต่ก็โอเคผมนะคือการลองเล่นเกม Roblox อ๋อนี่ไงขึ้นโลด้วย <laughs> ฮะโอเคเดน Thanks for playing เย่เอาเผลอGG ก็คือเขาเป็นคนเล่นใช่ไหม GG GG ขอบคุณที่มาเล่นด้วยกัน โอเคผมนั่นคือการเล่น Inscryption Map Roblox หรือว่า Roblox Inscryption เองครับผมนะ ก็หนุกหนานดีผมนะ ใครสนใจก็ไปลองเล่นกันได้ผมนะ ไปหาดวลกับผู้คน ถ้าเกิดทุกท่านมาเจอผมก็โชคร้ายหน่อยท่านแพ้แน่นอนเว้ยวัด <laughs> โอเคผมนะ ใครชอบคลิปนี้หรือใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจผมสำหรับผลงานผมนะ ถ้าเกิดใครเล่น part ต่อไปของเกมนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะสำหรับนี้ก็ไปก่อน goodbye หน่อย good night.